สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ไปรษณีย์นะมาดูว่าผมมาส่งพระอะไรบ้างนะครับเหรียญแรกนะครับท่านผู้ชมนะ เหรียญนี้ลูกค้าก็ติดต่อมาตะกี้นี่นะครับท่านผู้ชมนะเป็นเหรียญนะครับเขาเรียกว่าเหรียญพุทธชยันตรีหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับรุ่นนี้นี่หลวงปู่นี่ใส่ทุกวิชานะตามประวัติเป็นเช่นนั้นเลยนะครับหลวงปู่นี่ฝากให้ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าคนที่เคารพศรัทธาในหลวงปู่นี่นะครับ เอาว่านะครับเอาไว้ใช้นะครับฝากไว้ในแผ่นดินนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นพญานาคคู่เนี่ยหรือว่าเหรียญพุทธชยันตรีนะครับ เป็นลักษณะหลวงปู่หงส์นั่งอยู่บนฐานดอกบัวนะครับฐานกีบบัวนี่นะครับมีพญานาคซ้ายขวานะครับด้านบนวางยันนะเมตินะครับ แล้วก็ต่อโค้ดนี่บริเวณขวามือหลวงปู่แล้วก็ซ้ายมือของเรานะท่านผู้ชมนะครับเห็นไหมครับ ด้านหลังวางยันนะโมพุทธายะนะครับแล้วก็เขียนว่าข้างบนเนี่ยฉลองพุทธชยันตรี 2,600 ปีนะครับเห็นไหมครับพระพรหมปัญโยมหาโพธิสัตว์ พระครูปราสาทพรหมคุณ วงเล็บหงส์สุสานทุ่งมนจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นพระที่สวยงามมากนะครับเป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยสดและงดงามสมดังที่หลวงปู่ตั้งใจเอาไว้นะท่านผู้ชมนะ ดีนอกดีในชนวนมวลสารยอดเยี่ยมครับรายการนี้ไปอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับไปอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ติดต่อมาตะกี้นี่ครับ พระทุกองค์นี้เอาว่ามีเจ้าของนะท่านผู้ชมนะ รายการต่อไปเรามาดูครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญเสมานั่งเต็มองค์นะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับ แบบนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญที่หายากพอสมควรนะในส่วนตัวผมก็เพิ่งได้เหรียญแรกนะครับเป็นลักษณะเนื้อทองแดงนะครับเขาเรียกว่าลมดำนะท่านผู้ชมนะกึ่งลมมันปูลมดำนะครับ ก็ถือว่าประหลอดท่วมเลยสวยงามมากนะครับเห็นไหมครับ เหรียญรุ่นนี้ออกแบบได้สวยงามมากนะครับเป็นเหรียญที่แท้ทันไม่ค่อยพบเจอนะครับ เห็นไหมครับประวัติการจัดสร้างชัดเจนเลยสร้างพระอุโบสถ วัดสุวรรณารามนะครับนี่ครับ รุ่นพิเศษเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่วันที่นี้บอกเลยนะครับวันที่2เมษายน2548นะครับแท้ทันแน่นอน1,000,000%นะครับเป็นพระที่สวยงามมากนะท่านผู้ชม นะครับเป็นลักษณะหลวงปู่นั่งเต็มองค์ลักษณะทรงเสมาแล้วก็มีลักษณะลายไทยหรือลายกนกข้างๆซ้ายขวานี่นะครับ สวยงามเหลือเกินนะครับงดงามยิ่งนักครับรายการนี้พี่ชายท่านนี้ก็ติดต่อมาตะกี้นี่ช่วงนี้ผมกำลังจะส่งของรายการแรกให้ลูกค้านะก็ติดต่อมาเมื่อกี้ติดต่อมาเสร็จก็นะครับ โดยการแคปภาพที่ผมลงไปนะท่านผู้ชมนะแคปภาพพระที่ต้องการจะปิดนะครับ มาสอบถามทางด้านข้อความส่วนตัวผมนะครับ แล้วก็ปิดแล้วก็โอนเงินเข้ามานะครับพอโอนเงินเสร็จผมก็จะไปส่งให้พอดีพอดีเลยท่านผู้ชมนะ ก็เหมือนกับพระเลือกเจ้าของครับเลือกเวลาด้วยนะท่านผู้ชมอ่ะอีกรายการหนึ่งนะครับอ่ะลืมเลยท่านผู้ชมสองรายการนี้ไปอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะท่านผู้ชมนะไปอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับพระนี่สวยงามมากนะเพียงแต่ว่าผมเนี่ยอยู่ในรถแสงไม่มีแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับอีกรายการหนึ่งคืออะไรเอ่ยมาดูกันนะครับ รายการนี้ตอนแรกมีรายการเดียวนะที่ผมมาจากสนามพระและจะมาส่งของให้ท่านผู้ชมนะครับรายการนี้ก็จะเป็นลักษณะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนหรือว่าเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับท่านผู้ชมนะครับแต่เหรียญนี้ออกที่วัดโคนอนนะครับเป็นลักษณะหลวงปู่เอี่ยมนี่นั่งเต็มองค์นะครับในอริยบทที่คุ้นเคยนะครับ ด้านบนวางยันพุทโธนะครับและก็ ด้านล่างนี่ก็เขียนข้อความนี่นะครับเอาว่าครบเครื่องเลยท่านผู้ชมนะครับ สวยงามเหลือเกินครับเป็นลักษณะเนื้อทองแดงผิวไฟนะท่านผู้ชมนะ เหรียญรุ่นนี้ออกที่วัดโคนอนนะครับเจตนาการจัดสร้างดีเยี่ยมนะครับเพื่อระดมทุนนะครับ เพื่อนำไปทำนุบำรุงศาสนสถานของวัดโคนอนไม่ว่าจะเป็นพระอุโบสถหลังเก่าไม่ว่าจะเป็น นะครับกุฏิที่ผุพังหรือว่า ศาสนสถานในวัดนี่นะครับก็เลยมีการระดมทุนนะครับ ในการระดมทุนนั้นก็จะมีการจัดสร้างวัตถุมงคลหนึ่งในนั้นก็คือเหรียญรุ่นนี้นะครับมีหลายบล็อกหลายแม่พิมพ์นะครับทั้งยัน4ยัน5นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเสมานั่งเต็มองค์นะครับ หลังยัน4ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับประวัติการจัดสร้างนี่ชัดเจนเหลือเกินท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อนุสรณ์งานผูกพัทธสีมา อุโบสถวัดโคนอน เห็นไหมครับท่านผู้ชม 1 เมษายน 2515 นะครับเห็นไหมครับนับจากวันที่จัดสร้างและพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่กับวันที่ผมอัดคลิปนี่50 กว่าปีแล้วท่านผู้ชมครับได้พระเดชพระคุณท่านหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีเป็นประธานในพิธีนะครับและก็มีนะครับเกจินะครับที่โด่งดังทั่วฟ้าแผ่นดินไทยนี่มาปลุกเสกยิ่งใหญ่เลยนะครับและที่สำคัญรุ่นนี้ได้ชนวนมวลสารนะครับของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังสมัยท่านพำนักอยู่วัดโคนอนนี่ ที่ว่ากันว่าอยู่ในกุฏิหลังเก่านี่ที่นะครับ เหล่าบรรดาศิษยานุศิษย์เนี่ยไปพบเจอก็นะครับนำมาเป็นชนวนมวลสารผสมเข้าไปไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินชินผงพระเครื่องหรืออะไรก็แล้วแต่ละครับที่เป็นของหลวงปู่เอี่ยม วัดหนังเนี่ยนะครับ ที่บางอันก็ชำรุดผุพังหรือว่าเป็นพระที่แตกหักหรือว่าเป็นของดีที่ท่านหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ยนะครับท่านได้เก็บรักษาเอาไว้เนี่ยตามประวัติเป็นอย่างนั้นครับนำมาผสมเป็นชนวนมวลสารของรุ่นนี้ดีนอกดีในนะท่านผู้ชมนะท่านไหนไม่มีก็พยายามหานะครับท่านผู้ชมนะเอาว่าเอาไว้ติดตัวไว้ท่านผู้ชมครับเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยอ่ะรายการนี้ก็ไปอยู่ที่นะครับจังหวัดอำนาจเจริญนะครับสวยมากครับผิวหิ่งๆเลยนะท่านผู้ชมนะคลาสสิกเหลือเกินนะครับอ่ะลงจากนี้ผมจะไปส่งให้แล้วรายการนี้ก็ไปอยู่ที่นะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับส่วน2รายการนี้ติดต่อมาจากต่างประเทศนะครับท่านผู้ชมนะครับพี่ชายท่านนี้อยู่ต่างประเทศนะครับให้ผมส่งไปให้บ้านที่สุรินทร์เนี่ยที่บ้านพี่สาวนะครับนี่ครับ ก็โอเคเลยครับท่านผู้ชมโอนเร็วมากนะครับ พี่เขานี่บัญชาการจากต่างประเทศเลยนะครับ2เหรียญเนี่ยนะครับเป็นลูกค้าประจำผมนะครับท่านผู้ชมนะก็สั่งให้ผมนี่นะครับ ส่งไปที่บ้านพี่สาวนะครับติดต่อตามที่อยู่ที่ให้ไว้โอเคนะครับผมก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนผมในทุกช่องทางนะครับขอบคุณทุกท่านที่เมตตาปราณีผมนะครับท่านผู้ชมนะรายได้เล็กๆน้อยๆผมจะไปเติมน้ำมันรถกินข้าวผมก็อยู่ไป เอาสืบวันต่อวันไปแหละครับท่านผู้ชมนะผมยังไม่ได้รับเช่าพระทางออนไลน์นะครับผมจะเดินหาเช่าเองตามแผงพระนะครับหรือตามสนามพระนะครับหวังว่าทุกท่านจะเข้าใจผมนะครับรายได้ผมก็ไม่ได้มากมายถึงขนาดนั้นนะครับผมก็เอาว่า หลักร้อยประคองชีพไปวันๆแหละครับก็ได้ความเมตตาจากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนแหละครับที่อุดหนุนผมทางช่องทางออนไลน์นี่แหละครับพอให้ผมเดินทางต่อไปนะท่านผู้ชมก็ขอบพระคุณมากนะครับท่านไหนเข้ามารับชมวันนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเมตตามหานิยมครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะครับกราบสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม